นี่คลิปต่อไปนะครับนี่ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับนี่ บรรยากาศสดๆนะครับนี่ ครับ
โอ้ยกระถ่ายกัน
มีหลายอย่างนะครับ ก่อนหลายอย่างนะครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับนี่บรรยากาศนะครับนี่ นี่นะครับนี่สุดยอดนะครับนี่ ครึ่งกิโล120 บาทนะครับนี่สุดยอดนะครับนี่ มาจากสำเพ็งโดยเฉพาะนะครับนี่ แถวสำเพ็งนี่ก็สุดยอดของเพิ่นแล้วครับนี่ นะครับนี่
เขาเรียกเราเนี่ยเขาเรียกเกาลัดสีทองเอา
มาจากสำเพ็งโดยเฉพาะนะครับนี่
สำเพ็ง ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อันนี้หวานแล้วเหรอเนี่ย ใช่ค่ะหวานนะ
ไปกินยังแม่กินโออิชิ
ไม่เกาลัดเกาลัดที่สำเพ็งมันดัง
คุณอ่านไม่ได้กรอบคุณอ่ะ
ครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ